สวัสดีครับ ผมจ๋าย Hatyai Bikesale และที่นี่คือร้าน P99 Hatyai Bikesale นะครับ วันนี้รถสภาพนางฟ้าอีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ใช้เงินออกรถคันนี้นะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าแค่ศูนย์บาท หรือออกรถฟรีสำหรับผู้ที่สนใจที่จะผ่อนเท่านั้นนะครับ อ่า เรามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตัวรถคันนี้เป็นรุ่น Z สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ สภาพนางฟ้านะครับ มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ ของแต่งก็พอมีพอมีจุกจิกพอประมาณนะครับอาทิเช่นนะครับ ชิวหน้านะครับ ชิวหน้าของแต่ง แล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ชิ้นถัดมาก็จะเป็นท่อนะครับ เป็นท่อทรงกระป๋องนะครับ ลั่นๆมาก และชิ้นต่อมา ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายโมโตไดนามิกแท้นะครับ เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็เป็น ท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูสตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เสียงลั่นๆนะครับ ดูนะครับตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นนะครับ ไม่เยอะนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก ด้วยสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ คันนี้เปิดราคาถูกมากนะครับ เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สำหรับผู้ที่สนใจจะผ่อนอย่างที่บอกไปขั้นต้นคือ ศูนย์ บาท ศูนย์ บาทจริงๆนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำ เฉพาะเครดิตดีนะ บอกไว้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าคุณสนใจนะครับ คันนี้ขอให้คุณติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้ ห้า สาม สาม หก สี่ แปด สาม นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม สาม หก สี่ แปด สาม และ ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด หก สอง สอง เก้า หนึ่ง นะครับ กับเพจร้าน P99 Hatyai Bikesale นะครับ เราอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับถ้ามาไม่ถูกท่านโทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ และเรามีบริการส่งฟรีไม่ใช่สิ เรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ อ่า เรารับได้เลยที่หน้าบ้าน โอเคสำหรับผมนะครับ และคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนเอาไว้คลิปหน้า เรามีรถใหม่มานำเสนอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดการติดตามในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.